ในลำดับแรกนะครับเราจะร่วมกันนะครับ เชิญธงชาติเคารพธงชาติขึ้นเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับยืนขึ้นแล้วก็กลับหลังหันนะครับนักกีฬากลับหลังหัน ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
นักกีฬากับหลังหัน ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่าน ประธานคณะกรรมการดำเนินงานในวันนี้นะครับท่านธินกรดีพลงามนะครับกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านพิมลโลอัน ประธานในพิธี จัดการแข่งขันกีฬาภายใน หนองมันปลาเกมที่เคารพอย่างสูง กระผม นายธินกรดีพลงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองมันปลาวิทยา ในนามคณะของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครองตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนหนองมันป่าวิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ โรงเรียนหนองมันป่าวิทยา ได้ดำเนินการการแข่งขันกีฬาภายในเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ ได้ดำเนินการแข่งขันกีฬาภายในขึ้นในวันพุธที่ สามสิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์การจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้าง สนับสนุนให้นักเรียนได้เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรง สอง เพื่อสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างข้าราชการครูนักเรียนและประชาชน สาม เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษา สี่ เพื่อส่งเสริมให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด และมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันคือ ฟุตบอล ฟุตซอล ตะกร้อ วอลเลย์บอล เปตอง แชร์บอล และกรีฑา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กระผม ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนหนองมันปลาวิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และให้โอวาทแก่นักกีฬาในโอกาสต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน <coughs> นักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ เชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนหนองมันปาวิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ และสนับสนุนการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ขออวยพรให้การจัดการแข่งขันกีฬาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จ รุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญประธานในพิธีนะคะ ร่วมปล่อยแพลูกโป่งนะคะ ในการเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เปิดเปิดเพลงมหาฤกษ์ครับตอนนี้ นะครับเปิดตอนเขาเจ้าปล่อยแพน เพลงมหาฤกษ์ ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนหนองวันปาณบัดนี้ครับ ในลำดับนี้ก็จะมีเสียงพลุนะครับเกิดขึ้นนะครับ นักกีฬากำลังหัน
เก้าเก้ากีฬาเลยครับ
ทั้งหมดกับหลังหัน
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการวิ่งคบเพลิงนะครับซึ่งในวันนี้นะครับนักกีฬาที่เป็นตัวแทนวิ่งคบเพลิงนะครับได้แก่เด็กชายอัธพลโพขีนะครับขอให้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับไปประจำที่จุดนะครับในเวลานี้ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับประวัตินักกีฬาครบเพลิงนะคะเด็กชายอรรถพลโพขีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นบุตรคนที่หนึ่งของนายสากลโพขีและนายนันตพรรักษาศรี ประวัติด้านกีฬา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน สพท เอ พี Honda วิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีสัญจร ปีที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รอบคัดเลือกทั่วประเทศ ด้วยสถิติเวลา ศูนย์จุดศูนย์แปดจุดเจ็ดแปด วินาที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน สพท เอ พี Honda วิ่ง สามสิบเอ็ด ขา สามัคคีสัญจร ปีที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบคัดเลือกทั่วประเทศ ได้ลำดับที่ สิบห้า ด้วยสถิติเวลา ศูนย์จุดศูนย์เก้าจุดห้าสี่ วินาที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วม เข้าร่วมการแข่งขันการแข่งขันกรีฑานักเรียน ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอหนองกรุงศรีหนึ่ง รายการ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ได้ลำดับที่หนึ่ง เป็นตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน กรีฑานักเรียน ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอหนองกรุงศรีหนึ่งรายการ แปดร้อย เมตร ได้ลำดับที่สามค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการนำกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับ โดยนักกีฬาอาวุโสนะครับ ซึ่งนักกีฬาอาวุโสของเราในวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านธีรวัฒน์หวนไทยสงฆ์นะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตนะครับนำเรียนประวัติของท่านนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก นะครับ เป็นบุตรคนที่หกของนายหม่านหวนไทยสงฆ์ และนางศรีดาหวนไทยสงฆ์นะครับ มีบุตรธิดาสองคนนะครับ ประวัติทางด้านกีฬานะครับ เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนตั้งแต่สมัยเรียนในระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา เป็นนักกีฬาวิ่งระยะสั้นของโรงเรียน เคยได้รับเหรียญรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงิน เป็นนักกีฬาชกมวยในสมัยเรียนระดับมัธยมศึกษา ประวัติทางด้านผู้ฝึกสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นผู้ฝึกสอนกีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุ สิบสี่ ปี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากฟผ สพทออนไลน์แลนด์ ชิงแชมป์ประเทศไทยที่จังหวัดนครสวรรค์ ได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศไทยครับ นักนักกีฬายื่นชายธงนะครับให้กับท่านนักกีฬาอาวุโสนะครับ
นักกีฬาทุกคน กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น และจะทำการแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ในลำดับต่อไปก็จะเป็นการนำขบวนพาเหรดของคณะสีต่างๆนะครับเข้าทำความเคารพต่อท่านประธานในพิธีขอให้นักเรียนทุกคนนะครับถอยขยับถอยหลังไปอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะหลังจากที่ขบวนกีฬาของลูกๆนักเรียนของเราได้ออกนอกสนามออกนอกสนามนะคะ ก็จะมีการแสดงของ ลูกๆนักเรียนของเรานะคะ คือการเต้นแอโรบิกนะคะ เพื่อเป็นการแสดงให้ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมกันนะคะ
สำหรับการเดินขบวนพาเหรดเพื่อที่จะทำความเคารพท่านประธานในพิธีนะครับเราจะเดิน ขวาหันนะครับไปทางทิศตะวันออกแล้วก็วนกลับมาทางทิศตะวันตกนะครับผ่านหน้าประธานในพิธีนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านคณะผู้บริหารนะครับที่บริเวณด้านหน้าขอบสนามนะครับเพื่อรับการทำความเคารพจากนักกีฬาของเราในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
รายชื่อนักเรียนนำขบวนสีเขียวนะคะ ผู้ถือป้ายสีเขียว เด็กหญิงการดารินเรื่องลือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งคทากรนะคะ เด็กหญิงพีรพลศรีสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เด็กหญิงกลิ่นสุคน อุชี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เด็กหญิงนันทิ นัทธินันประชุมสาร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ซึ่งขณะนี้นะครับก็ขบวนทัพนักกีฬาของเรานะครับก็กำลังจะเคลื่อนนะครับตัวผ่านหน้าประธานในพิธีของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะสำหรับรายชื่อของคณะครูสีเขียวนะคะ ท่านรองวัฒนากรต่อซอน นางอุบลมลาวัย นางรัชนีแก้ววิจิตร นางกาญจนาสุภาลี นางสิริพร พายุบุตร นางสุกัญญาทารส นายสมควรนาถุมทอง และนางสาวใบเฟิร์นมงคลศิลป์ค่ะ
ครับสำหรับขบวนนักกีฬาของสีแดงนะครับผู้ถือป้ายเด็กหญิงอริสารัตน์เพิดนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ คทากรนะครับ เด็กหญิงณัฐวัฒน์ธรรมรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กหญิงปิยธิดาวงศ์ภักดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กหญิงอัญญรินทร์หงแก้วนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เด็กหญิงสิริกัญญาภูสงัดนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กหญิงนันนิชาตุปโสนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ซึ่งรายชื่อคุณครูผู้ควบคุมขบวนนะครับ ประกอบไปด้วยคุณครูธีรวัฒน์หงวนไทยสงฆ์ คุณครูพิมรดาหงวนไทยสงฆ์ คุณครูสยามดีพลงาม คุณครูคำหยาดขุนรัตน์ คุณครูรัตยาเอกมาศคุณ